ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนี่คือ จัน yasotharaเข้ามาที่ลาน อ่า ลาน อ่า พระนครหลวงนะคะ นครธมนะคะ อยู่ กลางนะคะ พื้นที่นะคะ ได้นำมาชม อ่า เรียกว่าปราสาทที่อยู่ด้านหลังของ อ่า ตัวองค์ปราสาทอีกชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งไม่ค่อยมีคนเข้ามานะคะ โดยส่วนมากแล้วก็มักจะไม่มีใครได้เข้ามาที่นี่นะคะ เพราะว่าเขาก็จะไปเที่ยวนครธมกันนะคะ แล้วก็เสร็จก็จะไปที่อื่น เพราะว่ามันจะมี อ่า จะมีทริปของการเดินทางไปที่ปราสาทเนี่ยนะคะ เยอะทีเดียวนะคะ ตอนนี้อาจารย์ก็ใช้ระยะเวลาในการที่ทุกคนกำลังคุณแม่กำลังรับประทานอาหารอยู่นะ แต่ท่านก็ว่าเสร็จแล้วแหละนะ แต่ว่าขอ ลูกขอไปเก็บข้อมูลนิดนึงค่ะมามีนะคะ เพราะว่าเราอุตส่าห์มาทั้งทีแล้วนะคะ เราก็ เสียค่าเข้าชมนะคะ ในหนึ่งวันเนี่ยประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราดูนะ ว่าตรงนี้เป็นอะไร โอ้โห บ้านยังเป็นหลังๆอยู่เลย นะคะ เนี่ย เนี่ยยังสวยอยู่เลยนะคะ เราไม่รู้ว่าอาคารตรงนี้จะเป็นอาคารของอะไรยังไงแบบไหนนะ น่าจะมีการสร้างนะคะ ก็จะมีกลุ่มคนงานที่มาอาศัยหลับนอนนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยด้านหลัง เห็นไหมเอ่ย โอ้ สวย โอ้ สวยมากเลยค่ะ สวยมากเลยนี่เด็กๆเขานั่งนอนอยู่ นะเห็นไหมคะ สวยมากเลย โอ้ ด้านหลังนี้ไม่มีใครมาเห็นแน่นอนนะคะ เป็นไฮไลท์นะคะ อาจารย์เข้ามาคนเดียวนะคะ มาอยู่ที่นี่นะคะ ตอนนี้ก็จะอยู่ด้านข้างของ ลานหลวงนะคะ ของ นครธมนะคะ เห็นไหมทุกคน เห็นความเก่าแก่ที่ยังไม่มีคนมาวุ่นวายแถวนี้ไหมคะ โอ้ยขอบคุณมากค่ะ สวยมากเลยค่ะ ท่านผู้ชมสวยมากสวยมาก ค่ะ เห็นแต่ว่าเล็กๆอย่างนี้พอเราเข้ามาจริงๆเห็นไหมคะ พญานาคเอ่ยอะไรเอ่ยต่างๆนะคะนี่ เห็นไหม สวยมากนะคะ น่าจะสร้างขึ้นเพื่อ อ่าไว้อ่ารูปเคารพนะคะ ไว้รูปเคารพศักดิ์สิทธิ์นะ เห็นไหม นี่ ก็ข้างในก็จะมี บรรณาลัยนะคะ บรรณาลัยแล้วก็เป็นที่เก็บอะไรอย่างเงี้ยต่างๆ น่าจะเป็นสร้างเป็นซุ้มขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นบรรณาลัยซ้ายขวา แต่เป็นการสร้างขึ้นมาเฉยๆเนาะ โอ้ โอ้ นี่ไงคะท่านผู้ชม องค์ศิวลึงคะ อ๋อ ตายแล้ว ข้าพเจ้าขอสักการะพระองค์นะคะ โอมนมัสชิวาย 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 โอ้ข้าพเจ้าขอบูชาพระองค์ด้วยเสียงเกล้า ขอพระองค์จงโปรดประทานพรอันยิ่งใหญ่แก่ข้าด้วยเถิด สาธุ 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 เบิกเนตรเบิกความศักดิ์สิทธิ์แก่ข้าด้วย สาธุ